สวัสดีเด้อ เซียน ผู้ทันผู้ส้มทั้งหลาย เซียนลาวพัฒนา สุขูสุคนผู้ติดตาม ลาวพัฒนาสองเซียนนะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบหกพารวย channel เด้อพี่น้องเด้อกับช่องตาขุนพารวย มื้อนี้ก็ได้นำเป็นวันที่สามมื้อนี้ วันที่สิบสามพี่น้อง วันอาทิตย์ที่สิบสาม สิงหาคม ปูได้ติดตามมาไอ้ เล่าสามัคคีไอ้ลาวพัฒนาสองเซียนมาและเด้อพี่น้องเด้อหลงเว้า มีแตลาเห็ดจัดลายเล่าจัดสามเล่าผลนักกันลงไปลงมาอยู่ ลาวพัฒนาสองเซียนมาแล้วพี่น้อง มาสู่สายหูสายตาพี่น้องแล้วเที่ยวที่แหละเที่ยว เที่ยวก้อนกะ เขาตะลุดเนาะของเซียนหน้าดีกับเขาลูด ของเซียนป้าตัน เซียนป้าตันลุดพี่น้อง เพราะว่าวิ่งลูด สี่ลูดสอง เล่าก็ออก เก้าเก้าแปด เจ็ดหนึ่งห้า ของเซียนหน้าดี เขาลูดหนึ่ง ลูดบนหนึ่งกับสอง ติดลูดพี่น้องบ่หลุด ล่างลูดหนึ่งกับสี่ ล่างบ่มีสี่ ล่างเป็นเจ็ดกับแปดหลุด ของเซียนปาตานหลุดสี่หลุดสองหลุด กลมเด่นสองเนาะก็เลยหลุด มื้อนี้เอาไม้พี่น้องมาแก่ไม้เด้อพี่น้องเด้อของสองเซียน ก้อนสีนั่นก็ ให้ทบทวนให้พี่น้องฟังก่อนวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนหน้าดี วิ่งลูด หนึ่งกับสอง จับคู่กะ หนึ่งสองสองเก้า สองเจ็ดสองหก ให้เด่นสองกลมพี่น้องบนส่วนบน เด่นหนึ่งสองกับสองหก ล่างวิ่งสี่วิ่ง วิ่งหลุดสี่หลุด หลุดหนึ่งหลุดสี่กลมเด่นสี่ จับคู่กับสี่หนึ่งสี่สองสามสองสี่เก้า ล่างหลุดสี่ตัวเดียวเด่นสี่ตัวเดียวหลุดล่าง บนติดอยู่พี่น้องเนาะติดหลุด ของเซียนหน้าดี ของเซียนปาตันกะ วิ่งสี่วิ่งรูดสี่รูดสองเด่นสอง จับคู่สองศูนย์ สองหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่ง กลมเด่นตัวเดียวเน้นตัวเดียว สองศูนย์หลุดพี่น้อง สองเซียนได้หลุดเซียนหนึ่งหลุดเซียนหนึ่งเนาะ เอาไหมเอาไหมพี่น้อง แก้มือให้ มาแก้มือว่าสั่นเดี๋ยวนี้มาแก้มือเด้อมาขอแก้มือแต่ว่าบ่มีตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เด่นแต่ตัววิ่ง แต่ว่าจับคู่บ่เด่นทอกันหมดบ่มีตัวกลมให้ จัดทอกันหมดเลยสิแม่นกลมกับสิแม่น ตัวใดล่ะ บ่กบดีกว่าเนาะเอาตามนี่ล่ะ เอาเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อมาแล้วมาแล้วของเซียนหน้าดีกับเซียนปาตาน เซียนหน้าดี เลขวิ่ง เลขวิ่งบนล่างเซียนหน้าดี เอาวิ่งลงก่อนพี่น้อง วิ่ง วิ่งเอาไว้นี่แหล้วเนาะวิ่ง ไปไกลๆพ่อสอนี่ วิ่ง เซียนหน้าดีวิ่ง เจ็ด กับสอง ลูดพี่น้องลูด ลูดเจ็ดลูดสอง ลูดไปเลย วิ่งเจ็ดวิ่งสองล่อง กลมเด่นเจ็ดเลยเน้นเจ็ดพี่น้อง ล่องสอง นี่คือตัววิ่งพี่น้อง ที่จับคู่บัดนี้จับคู่เด้อ จับคู่ จับคู่มีอยู่หกคู่ เพิ่นบ่นั่นเด้เพิ่นให้ทอกันไปหมดเพิ่นบ่นั่น เสี้ยนหน้าดีเพิ่นบ่นั่น เพิ่นบ่ทอกันหมดเลยว่าซั่นบ่ทันตัด เก้าเจ็ด ตอนตัดปูอาจสิบ่ได้เอามาลงให้เด้อพี่น้องเด้อลางเที่ย เที่ยมันหนุ่งยากกะตัดก็สิตัดในกลุ่มนี่แหละพี่น้อง ตัวมักตัวใดก็จัดโลดคัดตัวใดก็ผ่านไป มันเพิ่นตัดเพิ่นก็สิตัดในกลุ่มนี่ล่ะ ตอนเพิ่นตัดบ่ได้เข้าเบิ่ง มันก็ยากหลายอย่างอยู่มันก็เลยบ่ได้เข้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาใจมักเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ตัดให้ เพิ่นเด่นให้แต่ตัวจับคู่ สองห้า สองห้าเอาใจพี่น้องมักเอา ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสองเจ็ด สองเจ็ด เสี้ยนหน้าดีมาแปลกมื้อนี้ เที่ยวนี้บ่มีลาง บ่มีลาง บ่จัดลาง จัดคู่จับไปเลยแล้วบ่ทันตัดพร้อม มีแต่ขีดให้ซื่อๆขีดไป ขีดไป ขีดไป ขีดไปว่าท่านฟันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ฟัน พี่น้องจัดเอาเด้อ มักตัวใดก็จัดเลยคัดตัวใดก็ผ่าน ตัวใดเข้า ก็ผ่าน ตัวใดเข้าก็จัดไปเลย วันนี้ของเซียนป่าตาล เซียนนาดีไปแล้ว เซียนป่าตาลบัดนี้ เซียนป่าตาลบ่หลายคู่เซียนป่าตาลก็หกคู่คือกัน แต่บ่ให้ตัวกันบ่ให้ตัวเก่งตัวนั้นให้มากคือกัน เซียน เซียนป่าตาล ป่าตาล เซียนป่าตาล วิ่ง วิ่ง ห้า สาม ลูด ลูดห้าลูดสาม นี่ตัวเด่นพี่น้อง ลูดห้าลูดสาม เด่นสามเลยพี่น้องเด้อกลมสาม กลมสาม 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 จับคู่ สอง สองสาม สองสามสองสี่ สองสี่ สองสี่ สองห้า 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 สามห้า สามห้า สามห้าสามสี่ สามสี่ สามห้ามันคือหลายตัวแต่สามห้า สามสี่ สามห้าสามสี่ สามสอง เอาสามสองไป สามสอง อันนี้บ่มีตัวกลมเด้อเที่ยวนี้เด้อ มีแต่ตัวขีดขีดไปโลดบ่คือทุกเที่ยว มันมีตัวฟันพี่น้องบ่ฟันเที่ยวนี้ ถ้าฟันโค้งสุดท้ายก็บ่จักแต่ปู่บ่ได้เบิ่งคันโค้งสุดท้ายปู่บ่ได้เอาเข้ามา เพราะว่าปู่บ่มีเวลาได้เบิ่งเนาะ เลยบ่ได้ จัดให้พี่น้องอีกลางเที่ยมีได้เบิ่งก็สิเอาจัดอยู่บ่มีเวลาได้เข้าไปเบิ่ง ก็ บ่ได้มีเวลาเข้าไปเบิ่ง จัดมาให้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ขุน ติดตามมาของสองเซียน ก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องธรรมดาล่ะของบ่ว่าของผู้ใดดอกมีเขามีหลุด แต่ว่าของปู่ขุนหรือของ เซียนหน้าดีเซียนปาตันล่ะมีเขามีหลุดคือกันหมดพี่น้องเด้อเซียนใดก็อย่าบ่ได้ เข้าตลอดปานใดดอกแต่ว่าก็ยังได้วิ่งได้ ได้วิ่งได้ลูดอยู่แต่ว่าก็บ่หลุดหลายบ่หลุดโดนพี่น้อง เอามาแล้วเด้อลาวพัฒนาของเซียนหน้าดี งวดนี้วันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขวิ่งพี่น้อง เจ็ดกับสองลูด เด่นเจ็ด จับคู่เก้าเจ็ด หนึ่งแปดสองห้า ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ด บ่มีตัวเด่นพี่น้องซ้ำกันหมด มานี่ก็ของเซียนป้าตาลพี่น้อง วิ่งลูดห้ากับสามเด่นสาม จับคู่ก็มีสองสามสองสี่สองห้า สามห้าสามสี่สามสอง บ่มีตัวเก่งเกินกันพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะจัดรอบนี้บ่กลม จัดมาตามนี้เนาะพี่น้องเอาตามนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าบ่ฝืนของเพิ่นเพิ่นเอามาจังไดก็ต้องไปจังสันเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ ว่าไปเฮ็ด จัดเลขเพิ่นเกิน คำนวณของเพิ่นมาจังสี่ก็ต้องเอาจังสี่ไปจังไดก็เอาไปตามเกมของเพิ่นละเนาะเพิ่นว่ามาจังสี่เฮา ปู่ก็ให้ไปจังสี่ละตามของเพิ่นมา ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อมักของเซียนใดก็จัด ขัดของเซียนใดก็ผ่านคือว่าเอาไปจับใส่ กับเลขที่มาหลายๆสำนักเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งใส่กัน สำนักใดมาส้นกันแน่ส้นกันหลายโตส้นกันหลายสำนักก็คือตัวนั้นละมันเก่งแม่นว่าพี่น้อง คันว่า มันมีหลายสำนักเข้ามาแม่นว่าพี่น้องติดตามมากับมาเบิ่ง สำนักใดแน่เข้ามา เลขลาวพัฒนา สำนักใดตรงกันเลขตัวใดตรงกันก็จัดเลยนะพี่น้องเนาะจัดหนักเลยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี สุขูสุคนวันที่สิบสี่ คือมื้ออื่น มื้อนี้ก็วันที่สิบสามแล้วเนาะวันอาทิตย์มื้อนี้ มื้ออื่น จัดให้หนักเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็ได้ ให้โชคดีกันสุขูสุขคนลำลำเรื่อยๆ เฮงเฮงปังปังกันสุขูสุขคนพอกันไหม สุดต่อไปสวัสดี